よしよし。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Game Room พบกับผมพี่มิก สำหรับวันนี้ผมก็มาพร้อมกับข้อมูลใหม่ของเกม Monster Hunter Rise ซึ่งล่าสุดทาง Capcom นั้นก็ได้ปล่อยตัวอย่างใหม่พร้อมกับข้อมูลของฟีเจอร์แล้วก็มอนสเตอร์ใหม่ๆ ที่จะโผล่มาในภาคนี้ ดังนั้นในวิดีโอนี้เนี่ยเราก็จะมา cover ข้อมูลล่าสุดทั้งหมดที่เรามีกัน อย่างแรกเลยที่เราเห็นในตัวอย่างเนี่ยก็คือหมู่บ้านคามูระซึ่งจะเป็นหมู่บ้านหลักของภาคนี้นั่นเอง สำหรับฟีเจอร์ใหม่ของภาคนี้ก็คือเราสามารถออนไลน์ร่วมกับเพื่อนๆในหมู่บ้านได้แล้ว ถ้าเป็นภาคก่อนๆเนี่ยจะมีการแบ่งโซนระหว่างโซนที่เป็นหมู่บ้านที่เป็น Single Player และก็โซนที่เป็น Gathering Hub สำหรับ Multiplayer ซึ่งบางครั้งเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาแล้วก็ความน่ารำคาญเล็กน้อย ที่เวลาเรามี quest ที่ต้องมาคุยกับ NPC ข้างนอกเนี่ยเราก็ต้องเสียเวลาโหลดออกมาจากโซน Multiplayer เพื่อกลับมาที่โซนหมู่บ้านอีกครั้ง แต่ว่าคราวนี้เนี่ยทั้ง2โซนจะถูกรวมเป็นโซนเดียวกันแล้ว นอกจากนั้นถึงแม้จะอยู่ในหมู่บ้าน เราก็ยังสามารถใช้ Wirebug เพื่อปีนขึ้นไปบนหลังคาของบ้านชาวบ้าน หรือว่าขี่น้องหมาเล่นในหมู่บ้านก็ได้เช่นกัน ต้องขอย้ำอีกทีว่าห้องออนไลน์ในภาคนี้เนี่ยจะมีความจุแค่ 4 คนเท่านั้น ซึ่งก็เป็นเหมือนกับภาค handheld ภาคเก่าๆนั่นเอง ในหมู่บ้านใหม่นี้เราก็จะได้พบกับ NPC หน้าตาใหม่ๆเช่นกัน โดยเริ่มจากคู่แรกคือฟูเกนและฮามอน สองอดีตคู่หูนักล่า ซึ่งตอนนี้เนี่ยฟูเกนทำหน้าที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน ส่วนฮามอนนั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ แต่ก็เป็นช่างฝีมือฉมังที่พร้อมจะตีชุดและอาวุธให้กับเหล่าฮันเตอร์ ตัวละครคู่ถัดมาคือ 2 พี่น้องฝาแฝดชาวไวเวิร์นที่ทำหน้าที่เป็น Quest Maiden ที่ทำหน้าที่ในการมอบ quest ให้กับ player นั่นเองสำหรับคนแรกเลยที่มีหน้าตายิ้มแย้มกว่าก็คือฮิโนอะเธอนั้นจะเป็นคนให้ quest แบบ single player ในขณะที่อีกคนหนึ่งที่หน้าออกจะขรึมๆกว่าจะทำหน้าที่ในการมอบ quest ที่เป็นแบบ multiplayer สำหรับตัวละครตัวถัดมาคือคางเงโร่พ่อค้าชาวไวเวิร์นปริศนาผู้มีมารยาทงาม เขามีสินค้ามากมายที่จะช่วยเหล่า hunter ในการออกล่า นอกจากนั้นเขายังมีบริการพิเศษในการขายลอตเตอรี่อีกด้วย โดยรายละเอียดของของรางวัลตอนนี้ยังไม่มีเปิดเผยออกมา แต่ว่าผู้เล่นนั้นสามารถซื้อลอตเตอรี่ได้วันละ1ครั้ง แต่ถ้าเกิดคุณมีเหล่า Amiibo อยู่ที่บ้านเนี่ย คุณก็สามารถใช้ฟังก์ชันสแกน และก็สามารถซื้อลอตเตอรี่เพิ่มได้ โดยแต่ละวันจะจำกัดให้ซื้อลอตเตอรี่ได้เพียง 3 ครั้งเท่านั้น โยโมกิ สาวน้อยที่เปี่ยมไปด้วยความร่าเริง สูตรขนมดังโงะของเธอนั้นเป็นสินค้าขึ้นชื่อของคามูระ และใน Monster Hunter ภาคนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนจากการกินข้าวเพื่อเพิ่มพลังก่อนออกไปล่า เปลี่ยนเป็นการกินขนมแล้วก็จิบน้ำชาเพื่อเพิ่ม stat ให้กับเหล่า hunter แทน สำหรับสาวน้อยคนสุดท้ายมีชื่อว่าโคมิสุ สาวน้อยขายแอปเปิลเคลือบน้ำตาล ซึ่งคำอธิบายเนี่ยอาจจะมีไม่มาก แต่ที่น่าสนใจก็คือประโยคที่เขียนว่าเด็กน้อยผู้กล้าหาญที่ต้องการแค่จะช่วย ถ้าเกิดให้ผมเดาเนี่ยน่าจะมีจุดหนึ่งของเนื้อเรื่องที่ความอยากช่วยเหลือของเธอเนี่ยอาจจะทำให้เธอตกไปอยู่ในสถานการณ์อันตราย และเราเหล่า hunter ก็จะได้รับหน้าที่ในการไปช่วยเหลือเธออย่างแน่นอน นอกจาก NPC ใหม่แล้วเนี่ยเรายังมีสัตว์เลี้ยงแบบใหม่ด้วย นอกจากคู่หูที่เป็นหมากับแมวแล้ว ตอนนี้เราก็มีสัตว์เลี้ยงที่เป็นนกฮูกที่มีชื่อว่าโคฮูดสำหรับ Monster Hunter ภาคนี้เราไม่ต้องตามรอย monster หรือเดินหามอนแบบสุ่มๆอีกต่อไป เพราะว่าเจ้านกฮูกตัวนี้จะช่วยบอกตำแหน่งของ monster ให้กับเรา และนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังสามารถแต่งตัวให้มันตามสไตล์ที่เราต้องการได้อีกด้วย คิดว่าสักพักเนี่ย Capcom จะต้องเอาไอ้นกฮูกตัวนี้ออกมาขายเป็นตุ๊กตาอย่างแน่นอน ทีนี้จบจาก NPC แล้วเนี่ยเราก็มาพูดถึงเหล่า monster ใหม่กันบ้างดีกว่า ซึ่งนอกจาก monster ใหม่แล้ว เราก็ยังมี monster หน้าเก่าๆที่กลับมาอีกด้วยสำหรับในคลิปล่าสุดมี monster ใหม่อยู่ 2 ตัวด้วยกัน ได้แก่ซอมนาแคนหรือชื่อภาษาญี่ปุ่นอิโซเนะมิกุนิ monster ที่ถ้าเกิดมองไกลๆ ตอนกลางคืนมืดๆมองไม่ค่อยเห็นเนี่ยอาจจะดูคล้ายกับหญิงสาว จนหลายคนคิดว่ามันเป็นนางเงือก แต่ถ้าเกิดดูใกล้ๆแล้ว อาจจะพบว่ามันไม่ได้น่ารักอย่างที่คิด มันเป็น monster ที่มีความก้าวร้าวและหวงอาณาเขตมาก มันจะโจมตีด้วยแก๊สหลับ จากที่ผมดูมาเนี่ยมันน่าจะได้แก๊สหลับนี้มาจากหอยที่มันจับได้จากก้นแม่น้ำ ซึ่งท่าที่มันทำการกระเทาะเปลือกหอยกับอกของมันนั้น น่าจะได้ตัวอย่างมาจากตัวนาคที่จะทำแบบเดียวกัน สำหรับมอนสเตอร์อีกตัวหนึ่งชื่อบิชาเทนหรือชื่อภาษาญี่ปุ่น บิชูเทงุ มอนสเตอร์ที่กินทั้งพืชและเนื้อ มันมีผลไม้ชนิดที่มันชอบเป็นพิเศษ และมักจะเก็บผลไม้เหล่านั้นไว้ในถุงหน้าท้อง ซึ่งมันก็จะใช้ขว้างใส่ศัตรู หางของมันนั้นยังสามารถทำหน้าที่เป็นเหมือนกับเท้าในการยืน หรือใช้ในการโจมตีเหมือนกับมือก็ได้เช่นกัน นอกจากหางแล้วเนี่ยมันยังมีปีกอีกต่างหาก คิดว่าน่าจะเป็นมอนสเตอร์ที่เคลื่อนไหวได้หลากหลายเลยทีเดียวสำหรับดีไซน์ของมอนสเตอร์ในภาคนี้เนี่ยผมต้องขอบอกเลยว่ามันมีความครีเอทีฟแล้วก็หลุดโลกนิดนึงมากเลยนะ อย่างขนาดเล่นมอนฮันมานานแล้วเนี่ยพอเห็นมอนพวกนี้นะผมยังรู้สึกว่าเอ้ยมันแปลกดีเลยนะครับ แต่ว่านั่นก็เป็นเสน่ห์ของมอนฮันอย่างหนึ่งนะฮะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงมอนสเตอร์หน้าเก่าที่กลับมาจากภาคเก่าๆกันบ้างสำหรับมอนสเตอร์บอสที่กลับมาจากภาคเก่าเลยก็คือ Royal Ludroth ที่เป็นจ่าฝูงของพวกลูดอสโดยจุดเด่นของมันเนี่ยก็คือแผงคอขนาดยักษ์ที่มีลักษณะเป็นเหมือนกับฟองน้ำเนื่องจากลูดอสนั้นเป็นมอนสเตอร์ที่ต้องใช้น้ำในการอยู่รอด แผงคอขนาดยักษ์ก็จะช่วยกักเก็บน้ำและทำให้มันสามารถขึ้นมาเดินบนบกได้ มอนสเตอร์ตัวถัดมาคือ Great Wroggi ตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่พูดง่ายๆก็คือเป็นไดโนเสาร์ที่พ่นพิษ แต่ว่าชุดของมันเนี่ยเป็นหนึ่งในอีกชุดที่มีความนิยมเลยจากภาค 3RD นะฮะเพราะว่าเป็นชุดคาวบอย ทีนี้ในช่วงหนึ่งของวิดีโอเนี่ยจะมีการโชว์มอนสเตอร์ตัวหนึ่งที่ถูกยิงด้วยไฟฟ้า ซึ่งเรามาพูดถึงมอนสเตอร์ที่ถูกยิงกันก่อนเลยดีกว่า เจ้าตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าบากี้ซึ่งเป็นไดโนเสาร์ขนาดเล็กที่อาศัยอยู่ในเขตหนาวเย็น ดังนั้นในช็อตนี้น่าจะเป็นช็อตที่แคปมาจากแผนที่ใหม่ที่ยังไม่เปิดเผย ซึ่งจะต้องเป็น map ที่มีความหนาวเย็นอย่างแน่นอน และถ้าเกิดมีบากี้แล้วเนี่ยก็น่าจะมีเกรทบากี้ที่เป็นจ่าฝูงกลับมาด้วยเช่นกันสำหรับมอนสเตอร์ที่ยิงไฟฟ้าเนี่ยถึงแม้เราจะไม่ได้เห็น แต่คนที่เล่นมอนฮันกันมานานเนี่ยแค่ฟังเสียงก็น่าจะรู้แล้ว มันก็คือเจ้าเคซูนั่นเอง มอนสเตอร์หน้าตาสุดประหลาดที่มีความสามารถในการใช้ไฟฟ้า นอกจากเหล่ามอนสเตอร์บอสแล้วเนี่ยในตัวอย่างก็มีแว็บหนึ่งที่เราสามารถเห็นมอนสเตอร์อีกตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Slagtoth นอกจากมอนสเตอร์ใหม่ที่น่าตื่นเต้นแล้วเนี่ยแผนที่ที่พวกมันอยู่ก็น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันสำหรับแผนที่ Flooded Forest ก็เป็นแผนที่เก่าที่นำกลับมารีเมคใหม่จาก Monster Hunter ภาค 3 ซึ่งจุดเด่นของแบบนี้นอกจากจะเต็มไปด้วยน้ำแล้วก็คือพีระมิดขนาดใหญ่ ที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงอยากที่จะปีนมันตั้งแต่ภาคเก่าแล้ว แต่ว่าทำไม่ได้เพราะว่าภาคเก่านั้นมันเป็นแค่ของประดับฉากเท่านั้น แต่ว่าในภาคนี้เราสามารถปีนขึ้นไปถึงยอดได้เลย นอกจากนั้นแล้วธีมเพลงประจำแมปก็ได้ถูกนำมารีมิกซ์ใหม่ให้มีความเป็นญี่ปุ่นมากขึ้น สำหรับมอนฮันภาคนี้หนึ่งในฟีเจอร์ที่เขาอยากเน้นเลยเนี่ยก็คือการออกสำรวจ ทางทีมงานเนี่ยได้ทำการสร้าง map ขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็ให้ผู้เล่นเนี่ยมี skill ที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างว่องไว เพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยเดินทางไปยังจุดต่างๆของแผนที่ ในการล่านั้นคุณก็จะมีตัวเลือกอยู่ว่า สมมุติถ้าเกิด monster เดินหนีไปอีกพื้นที่หนึ่งเนี่ยคุณก็อาจจะเลือกที่จะขี่สุนัข แล้วก็ตามมันไปที่แผนที่นั้นทันที หรือคุณอาจจะใช้ Wirebug เนี่ยเพื่อปีนอ้อมไปนิดนึงหรือว่าลัดไปเลยก็ได้ ซึ่งไม่ว่าคุณจะไปทางไหน คุณก็จะพบกับของที่จะช่วยให้การล่าของคุณง่ายขึ้น สิ่งแรกที่จะช่วยให้การล่าง่ายขึ้น ก็คือเหล่า Buff Bird หรือตามชื่อ Official ของมันเนี่ยก็คือ Spirit Bird ซึ่งนกพวกนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่ม stat ไม่ว่าจะเป็นพลังชีวิต หรือ stamina พลังโจมตี พลังป้องกันให้กับ Hunter ซึ่งนอกจากตัวของนกแล้ว ตัวของ Hunter สามารถติดตั้งอุปกรณ์ใหม่ที่มีชื่อว่า Petalless ซึ่งก็เป็นการนำคำว่า Petal ที่เป็นเกสรมาผสมกับคำว่า Bracelet นะฮะสำหรับ Equipment ใหม่ชิ้นนี้น่าจะมาแทน charm ในภาค World แล้วนอกจากจะบวก skill แล้วเนี่ย มันยังส่งผลต่อ buff ที่ได้จากเหล่านกน้อยอีกด้วย นอกจากเหล่านกพวกนี้แล้วยังมีสิ่งมีชีวิตที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการล่าได้ เช่น Stink Mink เจ้า Stink Mink เนี่ยมีจุดเด่นเลยก็คือมีกลิ่นที่หอม ซึ่งถ้าเกิดเรานำมาใช้ชโลมตัวแล้วเนี่ย ก็จะสามารถใช้ในการล่อ monster ไปในพื้นที่ที่เราต้องการได้ สำหรับสิ่งมีชีวิตประเภทถัดมาก็คือกีกันย่าซึ่งแน่นอนก็ได้แรงบันดาลใจมาจากปลาปิรันย่านะฮะผมขอเรียกว่ากีรันย่าแล้วกันเรียกง่ายดี ซึ่งเจ้าปลากีรันย่าพวกนี้เนี่ยเมื่อเราเอาเนื้อไปวางไว้ในน้ำนะครับ พวกมันก็จะเกิดอาการคลั่งนะฮะแล้วก็เข้ามาลุมกินเนื้อกัน ซึ่งถ้าเกิดเราล่อ monster ไปตรงนี้เนี่ย monster ก็จะได้รับความเสียหายนั่นเอง อันนี้เนี่ยยังไม่มีการ confirm นะครับว่ามันจะสร้างความเสียหายกับตัว hunter ด้วยหรือเปล่าสำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งใน mechanic ที่น่าสนใจเลยทีเดียว สำหรับสิ่งมีชีวิตอีกตัวที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้ก็คือ Crossfire ซึ่งเจ้าผีเสื้อตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มพลังป้องกันให้กับเรา นอกจากสิ่งมีชีวิตที่พูดมาแล้วเนี่ยก็มีเจ้าหอยทากอีกตัวที่ได้เผยออกมาเมื่อ 2 เดือนที่แล้วนะฮะที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับ Healing Fountain ที่เพิ่มพลังชีวิตให้กับเหล่า Hunter แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เหมือนจะเป็นไก่ฟ้านะฮะถ้าให้ผมเดาเนี่ยน่าจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับ Sonic Bomb ซึ่งนี่ก็เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้น เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีสิ่งมีชีวิตรูปแบบอื่นๆ ให้เราเอามาใช้งานได้อีก ซึ่งสิ่งมีชีวิตพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับอุปกรณ์อย่าง Mantle จากภาค World นั่นเอง แต่แทนที่เราจะมีพวกมันเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อย ก่อนที่เราจะไปออกล่าเนี่ย เราจะต้องออกไปสำรวจแผนที่เพื่อหาพวกมันมาใช้เอง แต่นอกจากพวกมันแล้วเราก็มี skill ของเราเองที่ใช้คู่กับเจ้า Wirebug ไม่ว่าจะเป็น Wild Dash ที่ทำให้เราสามารถพุ่งขึ้นไปในอากาศได้อย่างรวดเร็ว Wild Fall ที่จะทำให้เราสามารถฟื้นตัวจากการโจมตีได้เร็วขึ้น นอกจาก skill การเคลื่อนที่แล้วเนี่ย เรายังมี Silk Bind Attack ที่จะเป็นการโจมตีร่วมกับ Wirebug ซึ่งก็จะมีหลายท่าด้วยกัน รวมถึงท่าที่เป็นท่า Counter Attack โดยตัวละครของเราเนี่ยจะทำการสร้างเป็นเหมือนกับตะข่ายขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดตะข่ายนี้มันรับการโจมตีปุ๊บ ตัวละครของเราก็จะทำการโจมตีกลับไป ในเรื่องของอาวุธนั้นยังมีข้อมูลไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่าทาง Capcom บอกว่าเร็วๆนี้จะมีการเปิดเผยข้อมูลของอาวุธทั้ง 14 ชิ้นออกมาให้เราดูกัน สำหรับส่วนสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ก็คือ quest รูปแบบใหม่ที่เป็นเนื้อเรื่องหลักของภาค Rise นั่นเอง ในภาคนี้นั้นจะมีการพูดถึงปรากฏการณ์ที่มีชื่อเรียกว่า Rampage หรือปรากฏการณ์ที่ monster จำนวนมหาศาลบุกเข้ามาโจมตีเมืองคามุระพร้อมๆกัน โดยยังไม่มีใครทราบสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร ซึ่งปรากฏการณ์นี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นมาในประวัติศาสตร์หลายครั้งแล้ว และครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นเมื่อ 50 ปีที่แล้ว เกือบจะทำให้หมู่บ้านคามุระนั้นล่มสลายเลยทีเดียว ซึ่งหน้าที่ในการปกป้องหมู่บ้านคามุระก็ตกลงมาอยู่ที่เรานั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังมีรายละเอียดไม่มาก แต่เราก็พอจะเดาได้ว่ามันเป็น quest แบบป้องกันเมือง แต่ว่าปกติเนี่ยจะเป็น quest ป้องกัน monster ตัวใหญ่ๆตัวเดียวใช่ไหมครับ แต่ว่าเหมือนภาคนี้เนี่ยจะเป็นการบุกของ monster หลายๆตัวพร้อมๆกัน ก็ต้องมารอดูกันว่าจะมี monster ที่เราต้องสู้ด้วยเนี่ยเยอะแค่ไหนสำหรับเนื้อเรื่องในส่วนนี้เนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากตำนานของขบวนร้อยอสูรที่เป็นโยไคของญี่ปุ่นนั่นเอง ถ้าเกิดให้ผมเดาเนี่ยสาเหตุเนี่ยก็น่าจะเกิดจากเจ้า monster ตัวใหม่อีกตัวที่มีชื่อว่าแมกนามาโลนั่นแหละฮะ หรือถ้าเกิดไม่ใช่มันเนี่ยก็อาจจะเป็น monster ที่ร้ายกาจกว่าที่อยู่เบื้องหลัง อาจจะเป็นบอสใหญ่ของภาคนี้ก็เป็นได้ ในฉากนี้ในคลิปเนี่ยที่ monster วิ่งกันมาหลายๆตัวเนี่ยมีคนไปแซวด้วยว่าเหมือนกับเป็นฉากรวมร่างของ Power Ranger เลยนะฮะจนถึงขั้นมีคนวาดรูปที่เป็นหุ่นรวมร่างของเหล่า monster พวกนี้เลยทีเดียว สำหรับในวันนี้ข้อมูลทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับสำหรับ Monster Hunter ภาคนี้ จริงๆก็คือตื่นเต้นทุกครั้งแหละเวลามี Monster Hunter ภาคใหม่ออกมา ในเดือนมกราคมนะฮะทาง Capcom บอกว่าจะมีการปล่อย demo มาให้เราได้ลองโหลดเล่นกัน ดังนั้นถ้าเกิดใครมี Nintendo Switch อยู่เนี่ยก็อย่าลืมรอโหลด demo เล่นกันด้วย เดี๋ยวผมเนี่ยจะพยายามไปหาวิธี stream เกมจาก Nintendo Switch ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ stream เกม Monhan ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่สนใจข้อมูลของเกมนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามช่อง The Game Room ด้วย เราจะทำวิดีโอข้อมูลของ Monster Hunter ออกมาให้คุณดูอีกมากมายแน่นอนสำหรับวันนี้ผมชื่อพี่มิก และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณมากครับ
しばし待たれよ。